ขอให้หนูเห็นสองตัวตรงๆแบบชัดเจนเลยนะ
สวัสดีท่านผู้ชม พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่องคนหน้าตาดีนั่นผู้ชมเนาะ วันนี้เรามาอยู่ที่ วัดทับทันโคกสวายนั่นผู้ชมเนาะ
สองตัวตรงๆ
วันนี้เรามาขอโชคขอลาภกับเจ้าแม่ตะเคียนทอง เรามาส่องตัวเลขไปด้วยกันนะท่านผู้ชมนะ ก็มาดูว่าวันนี้เราจะได้เลขตัวไหนนั่นผู้ชม
ปักตรงนี้
หากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมเนาะกดติดตามกดกระดิ่งให้ทางช่องคนหน้าตาดีด้วยนะครับท่านผู้ชม วันนี้เราก็มา ขอตัวเลขท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวเราไปส่องตัวเลขด้วยกันนะท่านผู้ชมว่าเราจะเห็นตัวไหนนะท่านผู้ชมเนาะ วันนี้เราก็มากับ มือมหาเฮงนะท่านผู้ชม
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เราก็ลองส่องไปด้วยกันนะท่านผู้ชมเนาะ ว่าเราจะได้เลขตัวไหนนะท่านผู้ชม
แปด
เราส่องไปด้วยกันนะท่านผู้ชมเนาะ ไหนเลขแปดอยู่ตรงไหนชี้หน่อย
นี่ไงนี่นี่ก็ได้ตรงนี้ก็แปดเหมือนกันตรงนี้
อืม
แปด
แปดเป็นกี่ตัว เป็นตัวเดียว
เห็นแปด ตอนนี้เห็นแปดแบบสองตัวเลยอ่ะ
เป็นแปดสองตัว
อืม ขอตรงนี้หน่อยนะคะ
เห็นไหม
แบบ
ลองส่องไปด้วยกันนั้นผู้ชมเนาะ
โอ้ตรงนี้สิหาดูตรง
เผื่อคนเรามีโชคลาภต่างกันนั้นผู้ชม
ขอสองตัวนะคะขอสองตัว ตก
ก็มองดูไปด้วยกันนั้นผู้ชมเนาะ ลองส่องไปด้วยกันนะ ว่าเราจะเห็นเลขตัวไหนนั้นผู้ชม
แปดเจ็ดไหม
ไหน ไหนเลขแปดชี้ก่อน
นี่ไงตรงนี้ก็แปด
อืม ไหนเจ็ดอยู่ตรงไหน
<laughs> ตัวมาอย่างนี้เป็นเจ็ดไหม มันก็ได้นะ
แปดเจ็ดบ่
อืม
ก็เห็นแล้วนะท่านผู้ชมเนาะ คนรูปเขาบอกว่าเห็นเลขแปดเจ็ดท่านผู้ชมเนาะ เป็นแปดเจ็ดเจ็ดแปดท่านผู้ชม
บอกอีกดูสิ
ก็ลองดู
เอออันนี้เห็นชัดกว่าเก่าอีก แปดเจ็ดชัวร์ นี่ไงตรงเนี้ยตรงนี้แปดอันนี้เลขเจ็ดตรงนี้
อันนี้เลขเจ็ดแทน
นี่ตรงนี้เลย
อันนี้แปด
อืม
อันนี้เจ็ด
ใช่
อันนี้แปด มองอีกทีก็เหมือนเลขห้าอยู่ข้างบนนะนะ
อืม
เนี่ยเลขห้าอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวรูปอีกรอบดีกว่า รูปแล้วรูปอีก <laughs> ขอรูปอีกนะคะ เออแปดเจ็ดเลยนี่
แปดเจ็ดใช่ไหม
อืมใช่ชัดเลยแปดเจ็ด
ไหนลองชี้ดูสิชี้ตัวเลข
นี่ไงนี่แปดนี่ก็เป็นเจ็ด
อืม
อืม ขอสองตัวได้สองตัว
ก็เป็นเลขแปดเจ็ดเจ็ดแปดนะท่านผู้ชมเนาะ ท่านผู้ชมก็ลองส่องไปด้วยกันนะเผื่อเห็นเลขตัวอื่นนะท่านผู้ชม ก็ลองส่องไปด้วยกันนะครับท่านผู้ชมเนาะ
มองงี้เหมือนเลขห้าเลยอะ
ฝากช่องคนหน้าตาดีไว้ในอ้อมใจของท่านผู้ชมด้วยนะครับท่านผู้ชมเนาะ กดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามให้ทางช่องคนหน้าตาดีด้วยนะท่านผู้ชม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องของเรานะท่านผู้ชมเนาะ ก็ฝากช่องคนหน้าตาดีไว้ในอ้อมใจท่านผู้ชมด้วยนะท่านผู้ชม อย่าลืมกดติดตามให้ทางช่องของเราด้วยนะครับ ก็ลองส่องไปด้วยกันนะท่านผู้ชมเนาะ ว่าท่านผู้ชมจะเห็นเลขตัวไหนนะท่านผู้ชมเนาะ เพื่อเห็นแตกต่าง กับทางแอดมินนะท่านผู้ชมเนาะ ก็มองไปด้วยกันนะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้เราคงจะตัดจบไปแค่นี้นะครับก่อนจากกันไปเราก็ขอ ให้ท่านผู้ชมที่เข้ามาดูคลิปนี้กดติดตามให้ทางช่องคนหน้าตาดีด้วยนะครับท่านผู้ชม
ลองลองรูปดูค่ะ
สำหรับคลิปนี้เราคงบอกว่าบ๊ายบาย
ขอให้หนูเห็นสองตัวตรงๆแบบชัดเจนเลย
สวัสดีท่านผู้ชม พบกันอีกเช่นเคยนะครับทางช่องคนหน้าตาดีนะท่านผู้ชมเนาะ วันนี้เรามาอยู่ที่ วัดทับทันโคกสวายนะท่านผู้ชมเนาะ
สองตัวตรงๆ
วันนี้เรามาขอโชคขอลาภกับเจ้าแม่ตะเคียนทอง เรามาส่องตัวเลขไปด้วยกันนะท่านผู้ชมนะ ก็มาดูว่าวันนี้เราจะได้เลขตัวไหนนะท่านผู้ชม หากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมเนาะกดติดตามกดกระดิ่งให้ทางช่องคนหน้าตาดีด้วยนะครับท่านผู้ชม วันนี้เราก็มา ขอตัวเลขท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวเราไปส่องตัวเลขด้วยกันนะท่านผู้ชมว่าเราจะเห็นตัวไหนนะท่านผู้ชมเนาะ วันนี้เราก็มากับ มือมหาเฮงนะท่านผู้ชม
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เราก็ลองส่องไปด้วยกันนะท่านผู้ชมเนาะ ว่าเราจะได้เลขตัวไหนนะท่านผู้ชม
แปด
เราส่องไปด้วยกันนะท่านผู้ชมเนาะ ไหนเลขแปดอยู่ตรงไหนชี้หน่อย
นี่ไงนี่นี่ก็ได้ตรงนี้ก็แปดเหมือนกันตรงนี้
อืม
แปด
แปดเป็นกี่ตัว เป็นตัวเดียว
เห็นแปด ตอนนี้เห็นแปดแบบสองตัวเลยอ่ะ
เป็นแปดสองตัว
อืม ขอตรงนี้หน่อยนะคะ
เห็นไหม
แบบ
ลองส่องไปด้วยกันนั้นผู้ชมเนาะ
รูปลองรูปสิหารูปได้ไหม
เผื่อคนเรามีโชคลาภต่างกันนั้นผู้ชม
ขอสองตัวนะคะขอสองตัว ตก
ก็มองดูไปด้วยกันนะผู้ชมเนาะลองส่องไปด้วยกันนะว่าเราจะเห็นเลขตัวไหนนะผู้ชม
แปดเจ็ดไหม
ไหนไหนเลขแปดชี้ก่อน
นี่ไงตัวนี้ก็แปด
อืมไหนเจ็ดอยู่ตรงไหน
<laughs> ตัวมาอย่างนี้เป็นเจ็ดไหม มันก็ได้นะ
แปดเจ็ดบ่
อืม
ก็เห็นแล้วนะท่านผู้ชมเนาะ คนรูปเขาบอกว่าเห็นเลขแปดเจ็ดท่านผู้ชมเนาะเป็นแปดเจ็ดเจ็ดแปดท่านผู้ชม
รูปอีกดูสิ
ก็ลองดู
เอออันนี้เห็นชัดกว่าเก่าอีก แปดเจ็ดชัวร์ นี่ไงตรงเนี้ยตรงนี้แปดอันนี้เลขเจ็ดตรงนี้
อันนี้เลขเจ็ดแทน
นี่ตรงนี้เลย
อันนี้แปด
อืม
อันนี้เจ็ด
ใช่
อันนี้แปด บางทีก็มันเลขห้าอยู่ข้างบนนะนะ
อืม
เนี่ยเลขห้าอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวรูปอีกรอบดีกว่า รูปแล้วรูปอีก <laughs> ขอรูปอีกนะคะ เออแปดเจ็ดแล้วนี่
แปดเจ็ดใช่ไหม
อืมใช่ชัดเลยแปดเจ็ด
ไหนลองชี้ดูซิชี้ตัวเลข
นี่ไงนี่แปดนี่ก็เป็นเจ็ด
อืม
อืม ขอสองตัวได้สองตัว
ก็เป็นเลขแปดเจ็ดเจ็ดแปดนะท่านผู้ชมเนาะ ท่านผู้ชมก็ลองส่องไปด้วยกันนะเผื่อเห็นเลขตัวอื่นนะท่านผู้ชม ก็ลองส่องไปด้วยกันนะครับท่านผู้ชมเนาะ
มองอย่างนี้เหมือนเลขห้าเลยอะ
ฝากช่องคนหน้าตาดีไว้ในอ้อมใจของท่านผู้ชมด้วยนะครับท่านผู้ชมเนาะ กดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์กดติดตามให้ทางช่องคนหน้าตาดีด้วยนะท่านผู้ชม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องของเรานะท่านผู้ชมเนาะ ก็ฝากช่องคนหน้าตาดีไว้ในอ้อมใจท่านผู้ชมด้วยนะท่านผู้ชม อย่าลืมกดติดตามให้ทางช่องของเราด้วยนะครับ ก็ลองส่องไปด้วยกันนะท่านผู้ชมเนาะ ว่าท่านผู้ชมจะเห็นเลขตัวไหนนะท่านผู้ชมเนาะ เพื่อเห็นแตกต่าง กับทางแอดมินนะท่านผู้ชมเนาะ ก็มองไปด้วยกันนะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้เราคงจะตัดจบไปแค่นี้นะครับก่อนจากกันไปเราก็ขอ ให้ท่านผู้ชมที่เข้ามาดูคลิปนี้กดติดตามให้ทางช่องคนหน้าตาดีด้วยนะครับท่านผู้ชม
ลองรูปดูค่ะ
สำหรับคลิปนี้เราคงบอกว่าบ๊ายบาย